สวัสดีครับ พบกันนะครับ ที่นี่ครับ Master Certified Used Car นะครับ โชว์รูมรถ Used Car นะครับ ที่อยู่บนถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ภายใต้ เอ็ม จี ซี Asia นะครับ หรือว่า Millennium Group นะครับ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องครับ คุณลูกค้านะครับที่สอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ในส่วนของรถยุโรปนะครับ เอส ยู วี นะครับ ที่ราคาแตะต้องได้ใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่นในตลาดนะครับ หรือว่าคอนเซปต์ที่ Peugeot เคยให้ไว้นะครับ คือ High End Mainstream นะครับ ซึ่งตัว Peugeot เองนะครับ วันนี้นะครับที่ผมมานำเสนอนะครับ ก็คือเจ้า ห้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัว Active แล้วก็เจ้า ห้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัว Allure นะครับ ตัวท็อปนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเองเนี่ยได้ทำแคมเปญพิเศษนะครับ ในช่วงที่ใกล้ซัมเมอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่กำลังจะมีงาน Motor Motor Show นะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ เราได้เห็นถึงความต้องการของลูกค้าในตลาดนะครับ ในการที่สนใจในส่วนของ Peugeot เอส ยู วี นะครับ แล้วก็คุณลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่อยู่ในกลุ่มของราคาใกล้เคียงอ่าแปดเก้าแสนบาทนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ ว่าทำไมคุณลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดมองหารถ เอส ยู วี ในราคาประมาณนี้ทำไมถึงต้องเป็นเจ้า Peugeot นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Peugeot เนี่ยในส่วนของเราเองเนี่ย เป็นหนึ่งใน บี ยู ของในกลุ่มเรานะครับ เราเป็นเจ้าของ Peugeot Thailand นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปัจจุบันเราเป็น ตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสำหรับรถใหม่ และในส่วนของ used car เนี่ยเราก็เป็นเจ้าเดียวนะครับ ที่มีรถ used car ของ Peugeot เนี่ยเยอะที่สุดและมีมาตรฐานที่สุดนะครับ มีมาตรฐานยังไงนะครับ ต้องเรียนกับลูกค้าอย่างนี้ครับ ตัวรถเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับรถเนี่ยนะครับจะมีการตรวจสอบเช็คนะครับสองร้อยสิบ รายการนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นของที่แบบว่ามีมาตรฐานของแท้ทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกับแคมเปญที่ผมจะแจ้งลูกค้าในวันนี้นะครับ ก็คือว่าตัวรถนะครับสำหรับเจ้า Allure ห้าศูนย์ศูนย์แปด ตัวท็อปเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเราตั้งกันอยู่ใกล้เคียงล้านนะครับ แต่วันนี้นะครับผมไม่ขายครับผม วันนี้ราคาพิเศษเลยครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวท็อปและเจ้าตัวรองท็อป Active นะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าพัน บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับรถ used car นะครับแคมเปญนี้เราให้ดอกเบี้ยไปเลยนะครับที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ปีนะครับ รวมถึงเรายังมี warranty ตัวรถนะครับอีก หนึ่ง ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็น warranty ที่ให้ใช้นะครับ เป็น warranty ของ Peugeot Thailand เองนะครับ หรือว่าถ้ามีในเรื่องของ อาการเข้า ใช้หลังจากซื้อรถไปแล้วเนี่ยเรารับประกันกับที่ Peugeot เองเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าแคมเปญเนี้พิเศษมากๆนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าในตลาดที่สอบถามเข้ามากันเยอะนะครับ ว่ามีลูกค้านะครับตั้งขายกันเองนะครับในตลาด ราคาบอกเลยครับ ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมว่าการซื้อรถนะครับในตลาดรถ used เนี่ยนะครับ ถ้าขายซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยครับคุณลูกค้าต้องโดนเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นรูปแบบของโชว์รูม เราสามารถทำในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยที่ดีกว่าและแคมเปญที่เป็นดอกเบี้ยแบบนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่มีที่ไหนเนี่ยทำให้ได้นะครับ ดีกว่าในการซื้อรถใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างนี้เรามาดูรถกันนะครับ ตัวรถเองนะครับถูกออกแบบมานะครับ เป็นรถยุโรปแท้ๆนะครับ โครงสร้างนะครับ ตัวรถเองเนี่ยเป็นโครงสร้าง lightweight นะครับ เห็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับ หนักยังไม่ถึงตันห้านะครับ รวมถึงเรื่องของวัสดุภายในเนี่ยพรีเมียมมากๆนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นการออกแบบที่พรีเมียมมากๆนะครับ โดยเฉพาะในจุดของ driver นะครับ ออกแบบมาเนี่ยเขาใช้ชื่อเรียกว่า i-Cockpit นะครับ การนั่งแล้วก็จุดศูนย์รวมทุกอย่างเนี่ยให้มันมันจะหันเข้ามาที่ผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวท็อปเนี่ยแอร์แบ็กเนี่ยมีถึง <coughs> รอบคันเลยนะครับเบาะไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ รถเนี่ยนะครับบอกเลยว่าในราคาแบบนี้ตอบโจทย์มากๆ อย่างนึงเลยครับ การซื้อรถ used เนี่ยนะครับ ราคาแบบนี้คุณลูกค้าอาจจะกังวลว่าไปดูเป็นกลุ่มรถตลาดดีกว่า แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับสำหรับ Peugeot เองเนี่ย maintenance เขาเราทำราคาเนี่ยใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่น หรือบางอย่างเนี่ยถูกกว่าด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ให้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรา Peugeot เนี่ยนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าเรามีอยู่หลาย